ปีนี้ไม่ได้เป่าเอง
ไม่ได้เป่าเองใช่ ไม่รู้วันเกิดใคร เอ่อ Happy Birthday แล้วก็เป่าเค้กแค่
เขาก็ไม่ได้ request หรือว่าพูดอะไร
ไม่ได้มีเหมือนช่วงนี้เขายุ่งแบบอยู่เชียงใหม่ถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไร ไม่มีค่ะ เพราะว่าจริงๆวันเกิดก็นอนอยู่บ้านปกติหนูนอนทุกปีอยู่แล้วอยู่บ้านเหรอ
อย่างวันเกิดค่ะคุณต้าเหนิงเองแม่ชมยกเค้กมาให้ด้วยถูกไหม
ใช่เพราะว่าหนูไปอยู่บ้านพี่ชม
แล้วพี่น้องน้องเกลก็อวยพรอะไรไหมคะ
ไม่มีอะเด็กๆก็จะรอเป่าเค้กพี่สายพี่พาเขาชอบเป่าเค้กอยู่แล้ว
สรุปว่าปีนี้ไม่ได้เป่าเอง
ไม่ได้เป่าเองใช่ ไม่รู้วันเกิดใคร
เป็นยังไงคะวันเกิดปีนี้
ก็โอเคค่ะ ได้เจอแบบเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็เอ่อหลายๆคอมเมนต์ต่างๆก็ยังเป็นแบบกัลยาณมิตรที่ดีเสมอและอ่านหรือว่าแฟนคลับทุกคนที่แบบเข้ามาแบบอวยพรก็รู้สึกแบบรู้สึกดีค่ะ
น้องเกลอวยพรว่าอะไรไหมคะ
เอ่อ Happy Birthday แล้วก็เป่าเค้กแค่นั้น
อ่าแล้วเจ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 ให้อะไร
เอ่อก็ไม่ไม่ไม่มีค่ะว่าแบบเขาอยู่เชียงใหม่ก็แบบมีกินข้าวเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ได้ request หรือว่าพูดอะไร
ไม่ได้มีเหมือนช่วงนี้เขายุ่งแบบอยู่เชียงใหม่ถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไร
อย่างปีนี้ต้องตั้งใจว่าจะทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะหรือว่า
ตั้งใจ
คาดหวังเอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ เพราะว่าจริงๆวันเกิดก็นอนอยู่บ้านปกติไม่ได้ทำอะไรค่ะ ไม่ทำอะไรใช่
มาท้องปาร์ตี้
ไม่มีก็นอนปกติหนูนอนทุกปีอยู่แล้วอยู่บ้านเหรอ
ยี่สิบแปดแล้วรู้สึกแบบโตขึ้นยังไง
ยี่สิบแปดแล้วรู้สึกไวมากก่อนหน้านี้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังแบบไม่ได้วางแผนก่อนในใจว่าใกล้จะสามสิบแล้วจะทำอะไรก่อนอายุสามสิบอะไรอย่างนี้มีไหม
รู้สึกว่าต้องดูแลตัวเองให้แบบดีกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบ พอมันสวิตช์อายุหนึ่งแล้วมันรู้สึกเลยว่าร่างกายมันมีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีขึ้นแบบนอนให้เยอะขึ้นกินให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นวันเกิดแบบเรียบเรียบ
เรียบเสมอค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ